Wasuvi.
ตัวคนแตกเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
กดกดไมค์เกมไปเรื่อยเฮีย
เออ แต่แม่งก็ แม่งก็สร้างหาคอนเทนต์เยอะนะ
แม่งไม่มีเขาโครงเดิมมันก็เลิกเล่นเขาเงี้ยแหละเป็นบล็อกไอ้เฮีย
วินวอล์กไอสัตว์ นี่ วินวอล์ก
แต่มันไม่ได้อะไรผม
ทีนี้บอกไม่ได้ไล่กูกูไม่สน
กูก็จะสนทำไม
ไอสัตว์ไล่กูนี่ไง มันบอกไฟกูยับไอสัตว์
โอเค
อีกนะ บอกก่อน
ไฟกูยับพี่
ร้อยยี่สิบ
ไฟหลอกพี่ไฟหลอก
ไฟกูยับไอสัตว์ไฟหลอก อะไรน้องอะไรน้อง
ทำไมมันทำไมมันตีทำไมมันตีแค่แค่ step เดียววะ
พี่ลิ ต้องออกก็ล่ะ
อ๋อเฮีย
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวอย่างนี้สองตัวอ่ะ
เข้าวินวอล์กแล้วเข้าวินวอล์กระวัง
เฮีย
เหมือนจะปิงนี่ป่ะแต่มันตีไม่ถึงอะไรวะแปลกๆว่ะจริงมันต้องตีถึงเว้ย
มันตีแค่ step เดียวมันไม่ง้างตีมันตีแบบมันตีพวดมันตีตีสั้นอ่ะ
เออ อ๋อ ตีมันต้องถึงเว้ย
ตีพัวป่วยเลยวะไอ้เหี้ย
อ๋อ
เอออยู่ๆก็ลิ้นพัน
ปั่นไม้ก่อน
ไปได้สำเนียงอเมริกาเหรอ ติดตรงลิ้นอ่ะ
เออยูดิไม่ได้ผมเริ่มติดเรียกคนอื่นว่ายูยูวะเนี่ย
เออ นะ ยูอย่างเงี้ย
เออ you love me อ่ะ
เฮ้ย
And I love you
เออ อย่าบอกว่า want you peace อ่ะ
ต่อดิ ชื่อตัวหมีได้ไหม
โอ้ปิงจัด
ยี่ยังเมมอยู่เนี่ยมันต่อเพลงไม่ได้นี่ มันใหญ่เข้าวินล็อกเข้าวินล็อกเข้าวินล็อก
เออเฮียต่อต่อได้ยังไงนะเฮีย
มีไม้ข้างหน้านึง
พี่
ออกเฟดเอ้าฉีกเอาโหไม่ดีได้อย่างเงี้ย
ไม่ดีอยู่แล้ว
อุ้ยอ๋อง้างไม่โดนโอ้
อ้าวดี
ทำไมวะจะรีบมันรีบทำไมวะ
โห
ควาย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 
โอ้
มันไม่
ควาย
ไม่เป็นเลย
ถึงนะ
ควายควาย
ให้กูสอนเล่นนะวินวอล์กอ่ะ
มุมมองมันกับมุมมองคิริมันน่ามันคิดว่ามันใกล้เลยแต่คิริเห็นไกลหรือเปล่า
จบละ เออ
ไกลพี่คิดเล่นไกล
อยู่ มันง้างเร็วไปอ่ะ
มันนึกว่าใกล้ใกล้แต่ฟันไม่โดน
แค่ขนาดใกล้ๆเปล่า
อ้าวอย่างนี้
ปั่นตรงกลางมันปั่นกับเล็ก
พูดไว้ก่อนกูกูคือกระดาษ เอ สี่ อ่ะกูฉีกพัง
เออ เยฉีกพังโอ้ยกี่จะล้มแล้ว
แต่แต่ถ้าล้มนี่จะ
ไหนของผมเหรอ
อีกเสียงหนึ่ง
ขวาล่างขวาล่าง
ถ้าล้มนี่จะ ล้มล้มล้มจะอีกเสียงหนึ่ง
โอ้กูเซ็งว่ะเงี้ยคีล้มเออกูเซ็งว่ะ เจ็บป่ะเอาเลย เย้เหมียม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 จัด โคตรเหมียมอ่ะ
เตรียมเลยกูกับพี่ไม้ไม้ไม้น่าจะหมดแมปแล้ว
โอ้ย ได้อยู่โซนฟ้าได้อยู่โซนฟ้าได้อยู่
อ่า
มันฟ้ายังมีอยู่ ไม้สองแผ่นกับ
ไม้อ่ะดู
มันฟ้าอีกแผ่น
ไม้อ่ะโดนไม้
มันระบาดระแวงอ่ะโอ้โห เฮ้ย ไม่ได้ว่ะหันหลังให้
มา
เฮ้ยได้เหรอ
ไอ้สัตว์กูคิ้วไม่หลุดคุย
มันไม้เหรอ ผมคือไม่เสร็จ
ไอ้เหี้ย
ต้องเหรอเมื่อกี้
เนี่ยมันปิง
เวอร์
ประมาณประมาณ
พับพับพับ
ทำไมเมื่อกี้มันหันหลัง
โอ้กูอีกแล้ว
ยาวๆมันฟ้ามีอยู่มีรอบเซฟล่างกลางอันหนึ่ง ตรงกลางอันหนึ่ง ซ้ายซ้ายกลางแมสแมสเทพอ่ะเฮ้ยเอ้า กูเฉยเลย
โอ้ดีใจดีใจดีใจ
เอ้า เอ้า
คิริมาฮิวมาพี่ไปอยู่บ้านฟ้าแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ทำไมอย่างนั้นแล้ว สงนวะ
ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่มี
ทำไมอย่างนั้นแล้ว
ไอ้เผลอๆมีไอ้นี่ก็เล่นไม่เป็นด้วยชะงนนะ
เอ้า
ถ้าถ้าไม่มีไม่มีเฉยในวินวอลนี่ลำบากจังเลย
เออลำบากก็ชีวิตนี้
มันควรต้องใส่ First Standard ของวินวอลอะ
โอ้มันเปิดเลยโอเค
โอ้หลอดไฟตึง หลอดไฟกูยับโอ้
หลอก หลอกใครดีกว่า
รั่วแล้วมึงหลอกใคร
แล้ว
โอ้รั่วแล้วมึงชิด โอ้หลอดไฟอีกแล้วโอ้หลอดไฟอีกแล้วโอ้หลอดไฟอีกแล้ว
เฮ้ยคิริอยากให้พี่ชายเขาเขา
โอ้รั่วแล้วมึง
บันเทิงไหมบล็อกไม้เขาทีนึง
เออ
กูกำลังดูจังหวะกำลังดูจังหวะเลย
เฮีย
อ้าว
เอาไม่เอาโอ้เปลี่ยนคนครับโอ้โหไม่ไหว
เดี๋ยวเลย
กวักมือนะโอ้โหไม่ได้ตึงครับแต่กวักมือได้ครับลองได้ครับ ไม่ได้ตึงครับ โอ้ยัดไม้ว่ะเอาไปก่อนทีนึงโอเค
มันมันโดนหลอกไงมันโดนหลอก
ครับรู้เรื่อง เออยัดไม้ว่ะ
เนี่ย มันไม่เชื่อแล้วพี่มันไม่เชื่อใจแล้วเพราะมันโดนหลอกมาเยอะ
ไม่เชื่อใจใคร
อย่างพี่ดี
ทั้งวันอย่างเงี้ยโอ้หลอกไฟอีกแล้วหลอกไฟอีกแล้ว
ที่แม่งโดนหลอก
เล่นไหน
อัลมอน
เล่นเดดบายพี่
โอเค
หลอกไฟอีกแล้วหลอกไฟอีกแล้วหลอกไฟอีกแล้ว เอ้า นี่ไงหลอกไฟอีกแล้ว อุ้มไอ้หลอกไฟอีกแล้ว อุ้ยเอ้า
นะ
หันมาดูเหรอสวยครับ ต่อไปเอามาใหม่ดิมาใหม่ดิกูเอาจริงนะฮะ ไม่ติดเล่นละ
เอาจริงเนี่ยหน้าตบปากว่ะคำเนี้ย
เอาจริงละ อะไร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  ไม่ถึงน้องไม่ถึงน้องยังห่างไกลน้องห่างไกลความเจริญน้อง ไปพังไม้เหรอเอ้ยไม่ไหวแล้ว พี่จ๋า
ล้มล้มตรงหน้าต่างก็ได้
ไม่ไหวแล้ว นี่ไง
ใกล้ๆเลย
อ้าวหน้าจุกไปแล้ว จุ่มมัวอย่างเงี้ย เฮ้ย โอ้ย
หน้าต่างนู้นหน้าต่างนู้นหน้าต่างเออ
นี่ละอันไหนอ่ะเอาไหนอ่า
เอองั้นแหละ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 
มันมันไล่นะเว้ย ไล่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  สวย
อยากอยากมีแทงหลังเลยอยากไม่อยากมี
วัด อร่อยกิริ
เอ้ยเดี๋ยวค่อยติดนะเพื่อนเดี๋ยวค่อยติดเดี๋ยวค่อยติดเดี๋ยวค่อยติด
โอ้ย
เออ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 
อุ้ม เฮ้ยสวยครับมันฟ้าต่อครับอย่างงี้รันวงการต่อสวยครับ
อยากให้ติดเลยไหมอยากให้ติดเลยไหม
คมคม คมคม แมวครับโอ้โหมันเคืองมันเคืองครับโอ้โห
ไปอยากให้ติดเลยป่ะ
เอาผมเอาผมเอ้ย
มันเคืองครับมันเคือง เคืองชาติ
อยากให้ติดเลยป่ะอยากให้ติดเลยป่ะ
ได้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 
เออ มันเคืองครับมันเคืองเอาตอนนี้จัดเลยครับโอ้โหมันเอาครับมันเอาครับ มันยัดไม้ครับโอ้โห
ล้มป่ะ เอ้ยได้อยู่
ไม่ไปหลอกยึกเฉยอะไรวะ
โอวันปะเนี่ยเดินไวจัง
ลองไปดิ ประตูบน ซ้ายบนกับขวาบน
สองฝั่งอะกำลังเปิดอยู่
บ้านฟ้าต่อยปะ อาทิตย์ได้ไหมนี้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เอาเออต่อ ยิงมาข้างนอกฝั่งหน้าต่าง อยู่ข้างนอกข้ามข้าม สวยพับ สวยประตูไหนเปิดทีนี้
สองฝั่งเลยจะไปประตูไหนไปไปเลย
ไม่รู้ประตูไหนเปิดนะ
ข้างหน้า
อ่ะ มีแต่ซ้ายบนอ่ะ
มึงเป็นกูกูเฟดวินวอล์กนะแล้วมันก็วิ่งมึงแซงไปแล้วนะถ้ามึงเฟดวินวอล์กอะ
ถ้าจะเอา ไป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 
โอ้วิ่งมาไกลมากมึงยังเดินปกติ
เฟดปะ ไม่ได้เฟดด้วย โอ้โหทำทำไมวะเพื่อน มึงทำอ้าวโอ้โหไม่โดนอีก มึงทำทำไมเนี่ย
เมื่อกี้คมปะเข่าเข่าคู่อะเมื่อกี้นะ
เออ ไม่แห่งโดนตีนถีบ
พี่อยากหาพี่อยากหาความสนุกให้ตัวเองนะพี่อยากหาความสนุกให้ตัวเองอะ
ไอ้สัส ยังคมอ่ะ
เอด้าเข่าคู่อะเมื่อกี้นะ
นี่ก็ไม่ทันนะนิดเดียวอ่ะแต่ทันละ
ทันทันสองสองจุดห้าเมตรอะทันอยู่แล้ว
โอ้ยเฮีย เอาหลอนหลอนหลอน
แต่มันปิงเมื่อกี้นะ
เออ
กลัวจะไม่หลุดแต่เมื่อกี้นะมันปิงอะ
กว่า โอ้งอมละไปเถอะ งอมละงอมสุกละ
งอมดีเฮีย งอมดี
แม่งหลอกหลอกไฟยับอ่ะไอ้สัส กูไม่รู้ตัวอัลมอนด์ไอ้เหี้ย
หลอกใครอะ
มีกระทืบเร็วมีป๊อปมีเสาขาว มีอ้อมกอดเอ้ยมีสวิต
แต่สิ่งที่ไม่แต่สิ่งแต่สิ่งที่ไม่มีคือสมอง
ไม่พี่สิ่งที่ไม่มีคือมึงแม่งไม่ได้ใช้เฮียอะไรเลย แล้วเติมทำไมมึงถอดเติมออกเลย
เข่าคู่เอด้าแม่งเฟียวจัดไม่คิดว่าจะหลุดนะเนี่ย เอาว่ะ ผมไปผมไป